อ่ะ
อย่า นุกนิกเป็นอะไรนุกนิกเป็นอะไรนุกนิกนุกนิกเป็น
นุ้งดิกใบก่อนใช่ไหมครับ
ไปพาพยูนเอามันได้
ชุดคำครับ2 ถึง
เร็ว
8 2 3 4 5 6 7 8เลือกอะไรครับ
เลือกเลย
คุณเลือกเอง เลือกเลย
สองแล้วกัน
2นะครับโอเคเรียงกันไปเลยว่าเมื่อกี้1อันนี้2ใจเย็นๆพูดเยอะๆพูดเยอะๆเดี๋ยวจะพิธีกรจะช่วยบอก
ค่ะ มา
พร้อมครับเริ่ม เอาคำไหนชี้เร็วครับ
อุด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 
หมู หมูหัน
หนึ่งคำครับหมูหันถูกต้องต่อไปชี้คำไหนชี้ด้วยชี้ด้วยชี้ โอเค
ปลา ปลากัด
ปลากัดหนึ่งคำครับถูกต้อง
โอ้
ต่อไปครับ
ย ไอที่ใส่ในห้องน้ำอ่ะ
แป้ง
เป็นลูกๆอ่ะ
ลูกเหม็น
ฟาวครับมีคำว่าลูกฟาวครับ ต่อไปครับคำไหนครับชี้
เราเอาอะไร เอากับข้าวไป
ชี้คำไหนครับโอเค
ใส่ใน
ใส่ตู้เย็น
อะไรอ่ะขายไมโครเวฟอ่ะ
ทัพเปอร์แวร์ ให้ไมโครเวฟอะไรวะ อะไรอะตู้เย็น
พูดเยอะๆครับ
เอ้ยขายไมโครเวฟอ่ะ
เครื่องอบเครื่องอบ
มีคำว่าอบครับ
อะไร
อะไรอบ
อ่ะ
อบขนมปัง
ไม่ใช่
มีคำว่าอบอบอยู่ข้างหลัง
มันเป็นอุปกรณ์ด้วย
อบเป็นคำหลัง
เครื่องเตาอบ
เอาอบถูกต้องหนึ่งคำครับต่อไปคำไหน
พินอคคิโอเป็นอะไร ดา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 ที่เรามีอะไรชอบอยู่อ่ะ
จมูกเฮ้ยไม่ใช่
ชอบ
เชิด
ชอบอะไร
หุ่นกระบอก
คุณก็ตอบถูกครับต่อไปครับคำไหนครับ
อ๋อ หุย เราใส่อะไรอยู่
เสื้อ
เสื้อมีคำว่าเสื้อ
เวลาไปลบอ่ะมันกันดาบได้อ่ะ
เสื้อเกาะ
เสื้อเกราะถูกครับหนึ่งคะแนน
เย้
อันนี้เรียกว่าอะไร
นม
นม มีคำว่านมนมอะไร
นมอะไร นมแพะ
นมแพะถูกครับหนึ่งคะแนน
เฮ้ย มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกวาง
หมดเวลา
ระวัง ถูกไหมอ่ะ
มันคือเก้งครับ
เก่งค่ะ
ที่ได้ไปนะครับเตาอบหุ่นกระบอกเสื้อเกราะหมูหันนมแพะปลากัดและลูกเหม็นได้7คำ
เจ็ดเหรอคะ
7นี่
ลูกก้นครูบอกลูกฝาก
อ๋อลูกเหม็นฟาวใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
6 คำ6คะแนนค่ะ
เย้
ทีมต่อไปรองแชมป์มาใครจะมาเขียนสกอร์
เอาเหมือนเดิมป่ะ เหมือนเดิมไหม
พี่ก่อน
พี่ก่อนคือ
คือพี่ใบ้ก่อน
พี่ทายเหมือนเดิมใช่ไหมโอเค
ถ้าพี่ทายหรือ
เดี๋ยวพี่จะใบ้หรือพี่จะทายก่อน
คือผมเป็นคนใบ้
โอเค
โอเค
ชุดคำ3 ถึง 8 3 ถึง 8เลือกอะไรครับ3 4 5 6 7 8 4นะครับ
สี่ครับ
มีความหมายอะไรกับ
เฮ้ยเป็นไรเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวครับพิธีกรสำรองผม คำที่4ชุดคำที่4นะครับมีความหมายอะไรกับเลขนี้ไหมครับ
ก็ชอบครับ
ชอบนะครับโอเคพร้อม เริ่มครับ
ที่เป็น อันนี้
โอเค
เวลาไปหาโรงพยาบาลอะเจออะไร
หมอค่ะ
หมอมีคำว่าหมอ
ที่แบบ
อะไร
กางมุ้ง
กางมุ้งถูกต้องหนึ่งคำ
แมว
แมวเหรอ
เดี๋ยวนะมันร้องแมวมันเหมือนฟาวเลยนะ
แล้วเนี่ยทุบๆต้นไม้เยอะ
แมว แมวมองเอ้าแมวดำอะไรนะ
ๆต้นไม้เยอะๆต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะๆแมวอะไร
แมวป่า
ๆโอ้
ถูกต้องหนึ่งคำยกให้คำนี้
แล้วเนี่ยอ๋อ
อะไรอ่ะหมอผี
หมอผีถูกครับได้ไปหนึ่งคำ
วันนี้เราเพิ่งกินไปตอนเช้า
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
แกงอะไรอ่ะ
เอ้ย
ไข่
พี่บ้า
ไก่มีคำว่าไก่
อะไรล่ะ
ไก่อะไรอ่ะ
อะไรไก่
ที่มันแบบเมื่อๆอ่ะ
ไก่อยู่ข้างหลัง
อะไรวะ
ไอ้นี่ที่เรากินอ่ะที่เป็นน้ำซุปที่มันนอนห้อยอยู่ไก่ห้อยอ่ะ
ขาไก่
สับ
มีคำว่าถูกต้องได้หนึ่งคำต่อไป
ข้าวมันไก่
แล้ว อันนี้อะไร
กองเหรอ
เฮ้
เสียงมันดังไง
มง
ของ
ถูกต้องได้หนึ่งคำ
อันนี้ แน่แล้วนี่อะไร
ลูก
แล้วเรา ครูใช้อะไรตีนักเรียน
ลูกอะไรลูกไม้
ลูกไม้ถูกครับ
อะไรคะครูอันนี้ เราถ้าเกิดมีลูกแล้วต้องเรียกว่าอะไร
3 2 1 หมดเวลา
ขา
มีลูกต้องเรียกว่านางไง
เอาเหรอ
นางอาย
คำที่กำลังพยายามได้อยู่คือคำว่านางอายครับคำที่ได้ไปก็คือกางมุ้งแมวป่าหมอผีข้าวมันไก่ลูกไม้และค้องครับเป็นไงครับ
6 คำ12คะแนนรวมของเก่าอีก6เป็น18คะแนนค่ะ
เท่ากันอยู่ตอนนี้ เอาละครับขอเชิญทีม
อ้าวนี่ไก่คล้องอยู่
สีสมร
พยายามอย่าฟาว
ยมมา
ไก่คล้องอยู่
อย่าทำแบบพี่
มีโอกาสได้เลือกชุดคำครับ3หรือ5
อะไร
5แล้วกันค่ะ
5นะครับโอเค เป็น V ของผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับตอนนี้สรุปคะแนน
ตีมันก่อน
รัดคอรัดคอ รัดคอ
ฉันจะช่วย
คอ
ฉันจะช่วย
ก็นู่นไงช่วย
ช่วยใคร
เหมือนเดิม
ช่วยเรา
รับโทษหนัก
รัดคอเขา
พร้อมนะครับ
ครับ
1 2 3มันเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ดินมันขุดรู
กบ
แล้วก็
ไส้เดือน
เต่าตูนปากเป็ดตูนปากเป็ด
ปูปากเป็ด
ตูนปากเป็ด
ออฟทีมออฟรอดครับ เฉลยคำให้เขาดู คำตุนปากเป็ด
เย้
ต่อไปคำที่สอง
ไม่ได้ขยับปากแล้วเมื่อกี้
ลูกขอบกุญแจไม่ไหวแล้ว
ลุกเลยถ้าเกิดเราหน้าแตกเราก็ต้องนั่งมาแล้วนั่งเถอะ คุณครูเหยายากเลยคุณครู
ขาหนูก็มีสมองแค่เมล็ดถั่ว คือ ยากเลย
รอดแล้วมาข้างนี้ มาคอยดู
โอ๊ยมันล่า ไม่เป็นไรเนาะคุณใจเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราอะ
ไม่เป็นไรหรอกผิดเป็นครู
ผิดเป็นครู
ผิดเป็นครูไม่เป็นไร
แพ้เป็นพระ
คำนี้นะครับ
ชนะเป็นมาร
คำนี้นะครับ
ครับ
ถือไว้ พร้อมนะครับเป็นสัตว์ปีกอยู่กลางคืนอยู่กลางคืน
ไก่ ข้าวกินกล้วยนกฮูก อะไรอ่ะ
มีคำว่านกแล้วก็
นกฮูก
มี ยังขนาดไม่ยังใบ้ไม่ใบ้อะไรมากมายนะ รอด ขอเชิญทีมผู้ชนะครับ กรุณาอ๋อคงไม่ต้องเลือกม้าแล้วนะครับเพราะว่าม้าก็ลงตัวอยู่แล้ว
ขอขี่ตานี้
เชิญเลยครับ
มานี่มา
ฮะ
เดี๋ยวก่อนคือเจ๊ต้องหนึ่งคนต่อสามคนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนเดียว
อ๋อพวกเราเหรอ
จริง
อ่ะพี่ทีไปให้แอน
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ได้เหรอ
<laughs> สามรอบไม่
เอาจริงเหรอ
สามรอบไม่ต้องวงกว้างเอา
ไม่เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรมัน
วงแคบ
ได้มา
ชิดๆผนังแล้วก็หน้าเวทีพอไม่ต้องอ้อมด้านหลัง
รักเพื่อนนะ
จริงๆไม่ต้องทำขนาดนี้เลยนะ
ควบดีๆนะ
ไป
ไปเลยไหม
ไปเลย
หนักปะ
มีความสุขไหมได้ขี่มาสองทีแล้ว
เออใจเย็น
เดี๋ยวอากาศข้างบนนั้นกำลังดีอยู่นะ
หนึ่งรอบอีกสองรอบ
ไม่
พาก่อนมา
ชิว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 
ไม่ถ้าวิ่งช้าก็สามารถตีตูดได้นะครับเร่ง speed
เฮ้ย
อย่าเบรก
อะไรเนี่ยโห
ก็มันจี้เอวอ่ะ
สองรอบอาทีมนู้นเหลืออีกรอบเดียว
ขี่ยังไม่พออีกมันยังจี้เอวอีก
ไหวเปล่า
ครบแล้ว
จะส่งถึงที่
สงสารพิธีอ่ะ
ไม่สบายชิว
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่า